ศิริกัญญา เชือดนิ่มยุคนายกอิงหนี้ท่วมค่าครองชีพสูงทำประชาชนคิดถึงลุงตู่ ศิริกัญญา เชือดนิ่มยุคนายกอิงหนี้ท่วมค่าครองชีพสูงค่าแรง400 บาทไม่ทั่วประเทศทำคนคิดถึงลุงตู่ วันนี้ 25 มีนาคมนางสาวศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคประชาชนอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเรื่องการบริหารงานด้านเศรษฐกิจที่ผิดพลาดของนายกแพทองธารไม่มีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ แต่ที่ประชาชนศรัทธาก็เพราะเชื่อว่าอดีตนายกผู้เป็นบิดาเคยบริหารเศรษฐกิจดีมาก่อนโดยเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้คือการบริหารราชการแผ่นดินของนายกแพทองธารไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐกิจทำให้ประชาชนพากันลืมภาพรัฐประหารของรัฐบาลในอดีตที่ผ่านมาว่าสมัยรัฐบาลลุงตู่ดีกว่าทั้งที่เศรษฐกิจก็เลวร้ายในรอบหลายปี นางสาวศิริกัญญากล่าวว่านายกแพทองธารจะรู้ตัวหรือไม่ว่าได้ทำอะไรลงไปทั้งค่าครองชีพสูงขึ้นหนี้ครัวเรือนท่วมท้นเศรษฐกิจโตต่ำโดยเฉพาะภาคเกษตรกรราคาสินค้าตกต่ำการแถลงตัวเลขของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สวนทางกับความจริงโกหกหน้าตาเฉยตลาดหุ้นแดงทั้งกระดาน นอกจากนี้นายกแพทองธารยังไม่มีความสามารถในการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนมีแค่สัญญาลมๆแล้งๆเรื่องค่าขั้นต่ำ400 บาททั่วประเทศ แต่ทำได้จริง4จังหวัดกับอีก1อำเภอจงใจโกหกหลอกลวงทำไม่ได้มีนายก2คนแล้วทำไม่ได้หลอกแรงงานให้มีความหวังครั้งแล้วครั้งเล่าบริหารเศรษฐกิจแบบเล่นขายของกระทรวงเศรษฐกิจดำเนินนโยบายสวนทางกันเอง และอื่นๆสำหรับศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล 2568 ฝ่ายค้านตั้งญัตติแพทองธารชินวัตรขาดคุณสมบัตินั่งนายกสมัครใจยินยอมให้คนในครอบครัวชี้นำชักใยประพฤติตนเสมือนเป็นหุ่นเชิดโดยสภาผู้แทนราษฎรเปิดประชุมนัดพิเศษระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 มีนาคม 68 เพื่อพิจารณาญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล กรอบเวลาการอภิปรายไม่ไว้วางใจ 2568 ฝ่ายค้านได้เวลา 28 ชั่วโมง รัฐบาล 7 ชั่วโมง และประธานสภาผู้แทนราษฎร 2 ชั่วโมง ลงมติในวันที่ 26 มีนาคม 68